อ่ะไป จะทำอะไรกินครับวันนี้ วันนี้ Butter ทำอะไรกิน หืม
วันนี้ Butter มาตำส้มตำเอง
เนอะ Butter มาตำส้มตำ จะอร่อยไหมเนี่ย
น่าจะอร่อย ตำ แล้วทำไมยายๆไม่มาตำ
ก็ให้เตอร์ตำให้ยายๆกินไงยายๆ รอกินกับ Butter นะเนี่ย ดูที่เนี่ยฝีมือ Butter จะอร่อยไหม จะได้เป็นเชฟไหม เชฟน้อย Butter 100 ล้าน ใช่ไหม
จ้ะ พอเสร็จแล้วก็จะ เอาช้อนตัก มาใส่ ในนี้นะ
ได้ไปทำอะไรต่อครับ หืม
ใส่แล้วก็บีบเข้าไป เยอะๆ ถ้ามันเต็มแล้วก็พอนะ เสร็จแล้วก็ ทำได้เลย
อืมแล้วเราจะไปทำอะไรต่อครับ
แล้วก็เปิดฝา แล้วก็เทมาตำอีกรอบหนึ่ง
อืม
แต่ว่าตำไม่ธรรมดาเลยนะ
ตำไม่ธรรมดาด้วย มีตำไม่ธรรมดาอีกต่างหาก
เทใส่ เลยแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะ
พอแล้วครับเยอะไปเปล่า
เยอะไป แล้ว ก็ ให้มันนุ่มๆ
โอ้ยเชฟน้อยเชฟ Butter
เดี๋ยวมา
อืม
เดี๋ยว มานะครับเดี๋ยวไปเตรียมของกัน